ถึงแล้วครับหน้าโรงเรียนวิเชียร เราไป ทำท่ากันหน่อยครับเพราะเราก็ไม่ได้มาปั่นงานนี้ แต่เราก็
ก็จะมี
มาดูเฉยๆครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง
ของกกต
มันคนละเรื่องกับผมนะที่ปั่นผมปั่นของผมเอง
การเลือกตั้ง
นี่ผมมาดู
ของจังหวัดตรังนะครับตอนนี้เสื้อ
ว่าปั่นเที่ยว
กกตนั้นมีเสื้อจำนวนจำกัดนะครับและต้องกราบขออภัยด้วย
ครับสุดยอดเลยครับ
ขอแจ้งอีกครั้งนะครับเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตรังนะครับหรือประจำจังหวัดตรังนะครับจะได้จัดปั่นเพื่อ
จักรยานเยอะมากเลย นี่ใจแอนหมดเลยครับใจแอน ก็มาถึงกันแล้วครับ งานวิเชียร
เชิญชวนให้ประชาชนได้ออกเสียงนะครับในรอบเขตเมืองตรังประมาณ30 กว่ากิโลนะครับและขอประชาสัมพันธ์ว่านักปั่นทุกท่านนะครับลงทะเบียนได้ที่
สุดยอดเลยครับบรรยากาศโดยรอบ ผมนักปั่นเยอะมากเลยครับ
จะนำบุญของท่าน
ครับที่ไกลๆนะครับเครื่องบินกำลังขึ้น
ครับ ไปที่วัดด้วย
เห็นชัดมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับร่วมกำเนิดพระราชทาน100 ปีโรงเรียนวิเชียรมาตุนะครับตอนนี้
ครับ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครับผมครับ
ท่านสามารถเช่าบูชาได้เลยนะครับ ท่านสามารถเช่าบูชาได้เลยครับ หลวงพ่อทวดวันที่5กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกานะครับ
ครับบรรยากาศโดยรอบครับกลับแล้วครับ
รายได้ทั้งหมดสมทบ ทุนสร้างอาคารอนุสรณ์100 ปีวิเชียรมาตุครับ
บ้านกันไปนะครับ เส้นทางอีกยาวไกล มีคนมาร่วมปั่นเยอะเลยครับวันนี้ ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็มีเยอะมากเลยนะครับผม บางคนก็ปั่นกลับบางคนก็ สูบรถไฟ พอได้รู้นะครับว่าขาใครแรงไม่แรงนะครับพอได้ไล่ กันนะครับ เจอของจริงมั่งของปลอมมั่งพอได้รู้กันเลยครับ กำลังอัดไปเลยครับตอนนี้ ขาแรงทั้งนั้นเลยครับเด็ก อันตรายนะต้องถ่าย กำลังไล่มาเลยครับ ความเร็วที่3ครับ เดี๋ยวผมจะสวนให้ดู เดี๋ยวรู้สวนได้ไหม เมื่อกี้สปีดสูงสุด 47 ครับกว่าจะแซงได้ ถ้าถือกล้องได้อยากจะถือครับ แต่อันตราย ครับหลายคนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วนะครับ ยอดเลยครับ ข้างหน้าดูแล้วนะครับน่าจะเป็นสนามนะครับ ดูครับ Special ที่สุดเลย ครับสุดยอดกันเลยครับปั่นกันเป็นกลุ่มหลายคันเลยทีเดียวครับ เป็นภาพที่สุดยอดเลยครับ ครับหลังจากที่ปั่นจากหน้าโรงเรียนวิเชียรตอนนี้ก็ถึงปั๊มปตท หรือ พัฒนาหน้าร้านที่รถนะครับเราแวะกินน้ำกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ หน้าบริเวณ โรงเรียนควนปริงนะครับ ระยะทางก็ เกือบจะถึงที่หมายแล้วครับคือบ้านผมครับ ก็ต้องมุ่งหน้ากันไปต่อนะครับ เหลือประมาณอีกไม่กี่กิโลครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านของ โกเยียดนะครับ รองประธานชมรม จัดการแข่งขันกีฬาของจังหวัดตรังนะครับโกเยียด ไม่รู้ไปไหนนะวันนี้ ด้านขวามือที่มีซอยเข้าไปนะครับเป็นสนาม ชนวัว บ้านพลธานีนะครับ เขาชนกันบ่อยครั้งเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้จอดซื้อกล้วยทอดครับ กล้วยทอดเนี่ยครับจอดซื้อกล้วยทอด หิวครับหิวกล้วยทอดกับมันทอดนะครับกับหัวมัน ครับ ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ วันนี้ ปั่นไปเป็นระยะ ทาง 37 กิโลนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับ หลังจากนี้คงต้องหยุดพัก 2 วันนะครับเพราะว่างานภารกิจอะไรก็เยอะอยู่ครับ นี่ครับกินกล้วยทอดก่อนนะครับผมหนวกหูมากเลยครับพ่อค้ารถช่องพูดอะไรของมัน ครับขอบคุณครับ มาแล้วไปแล้วสวัสดีครับ